สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้จะมาแยกเศรษฐีเรือนทองใส่กระถางค่ะ ตอนนี้หน่อเขาก็โตพอที่จะแยกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อใหม่ขึ้นมาก็จะทำให้กระถางแน่นค่ะ สำหรับต้นนี้เขาอยู่ในถุงดำนะคะ ก็จะใส่กระถางให้เขาได้สวยๆหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ดินที่ใช้ก็จะผสมกับขุยมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ สำหรับขุยมะพร้าวเราก็จะเอาไว้ปิดหน้ากระถางค่ะ ได้อีกหน่อหนึ่งค่ะ กระถางนี้ขึ้น2ต้นแล้วนะคะ ต้นกำลังสวยเลยค่ะ กระถางนั้นเราก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่ตัดชำท่อนเขาอาจจะยาวไปค่ะ ลงกระถางได้ไม่สวยนะคะ ต้นไม่อยู่กึ่งกลางค่ะ เราก็ตัดออกไปนิดนึง ทาปูนแดงก่อนนะคะ รอให้ปูนแดงแห้งแล้วเราค่อยกลบดินอีกทีค่ะ ท่อนนี้ที่เราตัดออกเมื่อกี้นะคะ เราก็ทาปูนแดงเขา แล้วก็ไปชำไว้ในดินได้ค่ะ เพราะว่าเขามีรากนะคะ แล้วก็มีตาอยู่ด้วยค่ะ นี่ค่ะตาของเขานะคะ จะอยู่แถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะได้เศรษฐีเรือนทองใส่กระถางไว้สวยๆแล้วนะคะ ถึง4ต้นแล้วค่ะ สำหรับท่อนที่เราตัดไว้ เราก็จะไปชำไว้ในดินใหม่นะคะ อีกหน่อยเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ